หยุดไปแค่วันเดียวทำมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
หยุดดูหยุด
เป็นไรคะคุณลุง
<laughs> เป็นลุงก็มีหัวใจนะ
พระพี่นางพระพี่นางไม่รู้เหรอเบคะว่าไอ้พวกที่มันฉุดเรามาพวกมันเป็นโจรนะเบคะนั่นหมายความว่าผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นโจรเหมือนกันนะเบคะแล้วเขาทำอะไรพระพี่นางหรือเปล่าอุ้ยตายแล้ว
เออ โอ้จ้า เออ
นี่มันอะไรกันเนี่ยมันนางข้าหลวง
เธอ เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออ เอาเขาทำอะไรเธอบอกมาเดี๋ยวนี้
ใครอย่าเพิ่งเล่นอะไรทั้งนั้นน่ะ วงนั้นเขาร้องเพลงถูกใจกูว่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ร้องเพลงคนหน้าตาดี
อืม
เพลงอะไรอ่ะ
เนี่ย ทางกาย เพลงอะไรอ่ะ
ใครเอาเพลงลุงจ่อยไปร้องเนี่ยนั่นน่ะสิ
<laughs> ไม่ใช่
เอาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เอาเพลงใครอะคะ
เพลงลุงเอสเอง
นี่ท่านรู้หรือเปล่าว่าเราทั้งสองคนนี่เป็นใคร
เขายังร้องถูกกว่ามึงอีกอะ
คุณแล้วคุณมาห้ามผมทำไมอะครับ
เนี่ยไม่ทันเล่นลิเกแล้วจริงๆฉันจะบอกให้รู้นะว่าฉันเป็นใคร
แล้วคุณมาห้ามผมทำไม
ฟังไว้ดี
ไป
ไม่ใช่
อ้าว
ฉันไม่ตลกด้วยนะ
อ้าวแล้วห้ามทำไมอ่ะ
ฉันเองให้นามว่าวิชุดา และนี่เสด็จพี่ดารณี เราทั้งสองคนเป็นพระหลานหลวงของพระเจ้าอาทรงบดินทร์